เลือก Reinhardt ให้กูเล่น Reinhardt สักหน่อยดีไหม
แล้วแต่ ลูซิโอโอล่ะ
ไลฮาร์ดไลฮาร์ดดีว่า Reinhardt ก็ได้ปะ
นี่ไง ลุงก็ต้องมากับหลาน อ๋อหลานตัวนี้จะอึดกว่าลุง
เออเหี้ยยืนชิว
หลานตัวนี้ฮิวตัวเองนะ
Breaking me down just builds me up.
นี่มีโลกกันด้วย
เนี่ยต้องไปด้วยกันเว้ยเฮียกูว่าจะมี
Together and we'll make it through.
ฮิว
ต่อโล
ต่อโลก
ช่างแม่งเฮ้ยปัญญาอ่อน
โคตรเท่เลย ทำไมใน cinematic โลกมันใหญ่ขึ้นวะไหนลองต่อ
โลกมันเชื่อมกัน
นี่เห็นไหมใหญ่ขึ้นใหญ่สุดๆไปเลย ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มากๆใหญ่มากๆครับ
2, 1. Round one. Capture the objective.
ๆเอ้าไอ้เหี้ยชนเสา
กระจอกว่ะ
Placing shield.
เออ เนี่ย Reinhardt ไม่ได้เล่นมานานแก่แล้ว
โอ้โหใช้คำว่าแก่เลย โอ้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 เดี๋ยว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 กูตั้งลำไม่ถูกแป๊บนึง
เดี๋ยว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 เพิ่ง
I needed that.
แหลกแล้ว
ป่ากูตั้งลำไม่ถูกเลย ที่มันออกไปตัวนึงนะ ลูซิโอตาย
Sometimes I still surprise myself.
สวย เฮ้าทีมคิว เย่
Sending care your way.
เอาออกก่อนอ๋อแล้วอากาศออกแล้ว
Shields up.
เนี่ยต่อโล
ชิวซับ เนี่ยโคตรเท่ เมื่อกี้กันตัดเลือดได้ด้วยนะ
สุดยอด
เดี๋ยวกูจะยืนลอยตรงเนี้ย
มาที่ตกนะ
Beginner's luck. Taking heavy fire. Looking better already.
ไม่แอนิเมชัน Reinhardt ตอนปาไฟแม่งชอบ bug อะ
ก็เหมือนดูบัตรดูฟิตเลยแม่งชอบค้าง
เออ แม่งไม่ยอมยกขวานขึ้นปาดีๆเอ้าเขาไม่เข้าเลยทีเดียว
Special delivery.
เฮ้ยขวาขวา เนี่ยเอา ระวังก่อน เฮ้ยระวัง โอริซ่า confirm เหรอ
Sending care your way.
ตาย
Pretty good.
อะไรไร้สาระ
เนี่ยโอลิซ่าแม่งบังกู
กลับเข้าไปกลับเข้าไป
Watch out, I'm on fire.
โอ้สวย
เอ้าตายด้วย
เอ้า
For you.
แม่งสลิปกูพอดี
They're on me.
ไปเล่นหน้าบ้านเขาแบบ
Special delivery.
ใจเย็น เขาไม่ออกจากบ้านแล้วมึงเห็นแล้วบาร์ตินเมื่อกี้ แต่ชนะอยู่แล้วเนี่ย What the fuck ตกแบบนี้
เห็น
เจ้าโดนด้วย
Allt kommer bli bra.
โอ้ ลุงและหลานเนี่ย
Score 1-0.
ไอ้คอมโบ บิกิเต้หลายคนอาจจะมองว่ามันกากไงไม่ถ้ามึงเล่นเป็นมันไม่
คอมโบนรก
Everything's online. Functionality looks good.
แล้วสองตัวนี้ได้เดินคู่กันเนี่ยโอ้โห
One last diagnostics check couldn't hurt.
โลเท่าไหร่เนี่ย1,200อ๋อลืมไปไม่ใช่1,600ไม่ใช่1,600เหมือนเดิมแล้ว
ทีมกู 2
1,200 บวก250
1,450
เออ1,450เนี่ยโลโคตรหนา
I try to take
เนี่ยกลางโลดิเนี่ยกูยืนอยู่หลังมึงอยู่
Three, two,
กลางแบบนี้ nerf ดิสน่าจะโดน nerf ดิสแม่ง
ดาร์กว่ะ
ตัวแม่งตัวใหญ่
All we have to do is
ไม่กูมีโล่ตัวเอง
แตกแล้วคุณต้องแตกแล้วไม่แตกว่าเฮ้ยมาเล่นบิกิเต้ก๊อปกูเล่นบิกิเต้มีเล่คนเดียว โอ้โอ้ ฮิวฮิว
Thank you. I'll lead the way.
ดีว่าคิดว่าจะกินสวยเหรอ
แพ้ตาย กูจะตาย ไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหว กูไหวแล้วไหวแล้ว
I'm on fire. Come on, try me. What's up?
That feels much better.
That's feel โอ้ damage ทีมกู2,000หมดเลย
Let me help you with that.
โอ้ โอ้ มึงรู้ไหมคือเมื่อกี้กูกด skill โดนเกนจิทุก skill อะแต่คือแม่งกด
I should think that one over again.
E เหี้ยมาก
Gameplay แบบเดิมที่คุ้นเคย
ความคือรู้ก็
OW
To me! That's I do it.
เนี่ยกูโดนตัน
Special delivery.
I hope you weren't holding back. I'm under fire.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Here, take this.
เอสนะ
ตาย
Not a bad streak. Shield buckling.
โอ้ช็อตนี้สวย
Jiantu.
สวย ถอยหน่อย โอ้อยู่ไม่ทำได้
โอ้ ไม่เป็นไร
All patched up.
ตามจริงเทเซอร์ฝั่งเขาเล่นเก่งนะมึงดู damage
เทเซอร์เก่งเหรอ
Can still reach you.
ไม่มันเลือด5,000กว่าเอ้ยไม่ใช่เลือดมันตีไป5,000กว่าแล้วนะเว้ย DP มันเก่งกว่า DP ทีมเราอีกนะเว้ย
โอ้กูตาย
Get in there, Bob.
ตายยังไงก็ตาย
I'll remember that for next time.
โดนทุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูซิโอมึงเขาไปหิวหน่อย
ลูซิโอก็จะตายแล้ว
We're outnumbered.
เอาบทจะให้เขายึดก็ให้เขายึดเลยเว้ย
Careful.
โอ้ยจะชนะอยู่เลย อยู่มันสองคนประมาณ8,000มากกว่าพัน
เพิ่งกลางโลกไปประมาณ2,500
หรอ กูกัน พอๆกับ
Taking heavy fire.
นึกดูดิ โล่ไอโล่250เอ้ยวับโล่250กับโล่แบบ1,200อะ
Sending care your way.
เฮ้ยระวังอย่าไปเลย
Rally to me! I'm fired up right now.
เต้มันต้องตายแล้ว โอ้กูโดนตัวอะไรยิงวะเนี่ยแอร์ เปลี่ยนไปเล่นลูซิโอนะ
We're here to be heard.
อ้าวเปลี่ยนลูซิโอเสือกชนะเสือกโอ้
แฮมเมอร์ดาว ว้าว
อ่า
ว้าวว้าวว้าว สวยสวย
อ๋อ
เห็นเหมือนมีแบบบางช็อตได้หลายคิวอยู่
ไม่ช็อตนี้ไม่ได้ยิง แต่ดันให้ดันกลับไป
หรอ
<laughs> ไม่ให้ถอย ชะตาชีวิตมึงนะอยู่กับกู